สวัสดีครับมาพบกับเกมที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพโอ้ เปิดมาก็เจอโจรเลยนะครับ มานี่ก็ ขึ้นไปทรงนี้ครับผม พบกับกองโจร มาทรงนี้ คู่แข่งมานี่ คู่แข่งมานี่ต้อง ขึ้นไปนี่ก่อนนะครับ มานี่ขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบสองเลยถ้ามานี่ขึ้นยี่สิบห้า ยี่สิบสองเลยตัวตัดข้าง โดนตัดข้างซะแล้ว อืม ขึ้นสามสิบ ยี่สิบห้า มานี่ ไปนี่ ขึ้นไป เย่สองนะครับ สองได้กินกลับมา <coughs> เข้ามานี่กินกลับมาทรงนี้ก็ ต่อ ต้านไว้ก่อน ต้านทานหมากนี้ไม่ให้เข้าฮอตไว้ก่อน ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ เข้ากินคนละตัวไป คนละตัวไหมหรือว่าจะปิดอ๋อเขาปิดนะครับ เขาเลือกที่จะปิดนะครับคู่แข่งเลือกที่จะปิด ทีนี้เข้ากินแล้ว หนี หนีออกไปก่อนขึ้นมานี่ ไปเข้าฮอตสายล่างนั่น <coughs> ลงมา เข้าฮอตสายตรง โอเคคู่แข่งยอมแพ้ครับ มานี่ ขึ้นไปเอ้าโจรก่อนครับ โจรก่อนก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับ แสดงว่าคู่แข่งคนนี้ถนัดกองโจรทั้ง ไปทั้งกลับนะครับคู่แข่งคนนี้ มานี่ครับ <coughs> ตัดข้างอีกแล้ว แกเล่นทรงเดิมเลย แกเล่นทรงเดิมทรงกองโจรตัดข้าง ตั้งเป็นสามเหลี่ยมไว้ก่อน มานี่ ขึ้นไปครับผม <coughs> ยกนี่ยกนี่ ออกไป ขึ้นมานี่ ออกไปครับ ไปนี่ ไม่ไม่แทรกไม่แทรกงั้นต่อถ้าไม่แทรกต่อขึ้นไป กินไหนก็เหมือนเดิม กินไหนก็เหมือนเดิมนะครับกิน เดี๋ยวมันก็กินสลับไปสลับมา กินไหนเหมือนเดิม ลงมานี่ แทรกเข้าฮอตหนี แทรกเข้าฮอต หนี ไปเข้าฮอต โยน เรียบร้อยครับคู่แข่งโดนสามต่อนะครับแต่คู่แข่งไม่เดิน <coughs> มาถึงคู่ที่สองครับเจอคู่แข่งคนเดิมครับคนเมื่อสักครู่นี้ คู่แรกนะครับพูดง่ายๆว่าเจอคนเดิมนั่นแหละ <laughs> ดูว่าแกเอาแกตัดข้างก่อนเลยทีนี้ตัดข้างทรงนี้ก่อนเลย มานี่เลยแกไม่รอเลยเอาเอาให้กินสองเหรอ มันใช่ไหมน่ะผิดไหม เอา เรียบร้อยเลยครับงานนี้ มานี่ ขึ้นไป เป็นโจร มานี่ ผมชอบนะที่แกเดินกองโจรแต่ไม่ชอบตรงแกเดินตัดข้าง มันไม่ค่อยเป็นรูปที่ดีเท่าไหร่นัก ไม่ค่อยรูปเป็นรูปที่ดีเท่าไหร่นัก ถ้าเป็นกองโจรตัดข้าง มานี่ มานี่ ขึ้นไป ตัดข้างอีกแล้ว <laughs> แกเดินตัดข้างนะครับตัวนี้ ถ้าไม่เดินตัดข้างนี่จะดีกว่านี้นะโอเคนะครับ สำหรับคนที่เดินกองโจรเนาะ ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปนี่ ต่อค้ำไว้ก่อน ต่อค้ำไว้ค้ำไว้ ขึ้นไปนี่ ไปค้ำไว้ก่อน ขึ้นมานี่ เดินให้กิน เสร็จแล้วเราแทรกเข้าฮอตเนี่ยครับแทรกไปเลย อ้าว กากบาทออกไปแล้วครับผม กากบาทแดงเลยเน็ตหมดพอดีนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ คู่แข่งน่าจะ ไม่ไหว ไม่ไหวที่จะเจอ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับกลุ่มไม่ใช่กลุ่มสิ เพจ หมากฮอสไทยขั้นเทพฝากไปติดตามรับชมด้วยนะครับ เพจแฟนเพจทาง Facebook นะครับ หมากฮอสไทยขั้นเทพนะครับ ฝากไปติดตามรับชมด้วยนะครับ เพจทาง Facebook พิมพ์ค้นหาได้ที่ ช่องค้นหาข้อมูลของ Facebook นะครับ หมากฮอสไทยขั้นเทพนะครับ โอเค คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามคู่ที่สองก็ไม่จบเนาะ เดี๋ยวแถมให้อีกคู่หนึ่งนะครับแถมเป็นคู่ที่สี่ โอเค ไม่ไหว ไม่ไหวที่จะเจอนะครับแกก็เลยออกไปแล้วไปนี่ มานี่ครับ ขึ้นไป ขึ้นมาเป็นทรงดาว ไปนี่ครับ มานี่ฉีกออกมา ขึ้นไปครับผม ที่โอ้ จะทำอะไรจะมายิงสอง จะมาดักยิงสองหนึ่งมาห้าแน่ๆเลย ขึ้นไปครับผม ดักทางนี้ดีกว่า โอ้ คนนี้เดินดีนะครับ เดินแล้วทำให้เราเดินยากเลย เอาละครับ เขามาตั้ง ตั้งลำแล้ว ตั้งลำ ตั้งลำ เราไปยังไงดีนี่ สิบแปด สิบสี่ แล้วใช้หมายเลข ยี่สิบสาม กินมาทางนี้ เขากินมาทางนี้ ไปครับ ไหวไหมในเกมนี้เราไม่แน่นะครับ เราอาจจะต้องยอมรับชะตากรรม คนนี้เดินดีจริง ขึ้นมา ไปครับผม แทรกกิน เฮ้ย อุ้ย น่าจะสวนด้วย สิบเจ็ด สิบสี่ ลืมไปนะครับ ผมน่าจะสวนด้วยเดิน เดินด้วย สิบเจ็ด สิบสี่ เมื่อสักครู่เนี่ย จังหวะที่เดิน สิบเก้า สิบหก นะ เพราะมัน มันเหมือนจะได้เปรียบนะ ถ้าเราจังหวะที่เขาเข้ากินเราพอดีนะครับ ไม่เป็นไร เดินเร็วไปหน่อย มานี่ครับ เขาขึ้นมานี่ เราค้ำนี่ไว้ก่อนไม่ให้แทรกกิน ลงมา ไปครับผม มานี่ ไปนี่ เตรียมกินสามครับงานนี้ ถ้าเขาเข้าฮอตนะ เอาละครับ เขาอุดเขาไม่เข้า เพราะว่ารู้ว่าเข้าแล้วจะแพ้นะครับ เขาไม่เข้า มานี่ครับผม เข้าให้หน่อย ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเข้าแล้วมันจะเป็นอะไร โอ้ตาย ปล่อยเวลาหมดซ้ำ <laughs> โอเค ถ้าเข้าแล้วเราก็จะจับหมายเลข ยี่สิบสามไปสิบแปดก่อนนะครับ เพื่อกินสามเนาะ โอเคนะครับ กระดานนี้ก็ขอยอมแพ้ไปซะงั้น อ้าว เลยเล่นไม่จบสักคนนะครับงานนี้ กระดานที่สองก็ไม่เดินเลยทีนี้ นะครับ คู่ที่สี่เจอคนเดิมของคู่ที่สามเมื่อสักครู่ครับ ไม่รู้จะเดินไหมงานนี้ เจอคนเมื่อกี้นี่เองครับ <laughs> เดินนะครับ จะเดินอยู่ เอาขึ้นไป เดินแล้วครับ เดินแล้ว ต้องสู้ครับ คนเราแพ้ก็ต้องเดินเนาะ แพ้ชนะก็ต้องเดิน โอเค เอาละครับ มา แกเป็นกองโจร แกเปลี่ยนมา เสียดายกระดานที่สอง แกก็น่าจะเดินเนาะ แกน่าจะเดินนะครับ เสียดายแทนนะครับ ไม่น่าถอดใจ ขึ้นไปครับผม กันไกลสวรรค์ กันไกลสวรรค์ มานี่ มานี่ ตั้งเป็นสามเรียง มานี่ ยิงสองไปนะครับ ตัวนี้ อ่า กินกลับมาตัวนี้ ขึ้นไปครับ อ่า แทรกขึ้นมา ต่อดักหน้าขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไปครับผม เล่นไม่จบสองคู่เลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย อ้าวจะปล่อยเวลาหมดนะนี่ อย่านะพี่มันยังไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> เยอะโอ้ยใจหายใจคว่ำ กลัวจะปล่อยเวลาหมดโอ้โหอย่าอย่าอย่า เดินตัวไหนก็ได้ที่ไม่โดนกินไปก่อน อ่านั่นแหละเดินไปอย่างนั้นนะครับ อย่าเดินตัวที่โดนกินก็พอถ้าคิดอะไรไม่ออกนะเดินตัว เลือกเดินตัวที่ไม่โดนกินไปก่อน <coughs> นะครับมันยังยื้อเวลาซื้อเวลาเราได้ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ มานี่ มานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ สิบหก สิบเก้า ไล่กินไล่กินตัวนี้ มานี่ ไล่กินตัวนี้ โอเค เดินพี่เออนั่นแหละกระดานเมื่อกี้ถ้าพี่เดินมันก็ได้เป็นเกมแล้วนะ พี่แกไม่เดินนะครับกระดาน ชุดที่แล้ว รอบที่หนึ่งที่เจอกัน เสียดายนะครับขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ส่งดาว ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป เอามานี่เสียเปรียบนะ แบบนี้ไม่ค่อยดีกับมาตรฐานนะครับเดินออกมุมแบบนี้ มาตรฐานต้องตั้งต่อถึงจะดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เตรียมไปต่อ ปิดไว้ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดิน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 พี่เอ๋ยเดินนั่นแหละ กินมาตัวนี้ อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน อ้าวเส้นเราแล้ว แทรกเข้าฮอตอู้เกมนี้ดีนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ พอเดินปุ๊บเราก็ได้แนวทางเลยทีนี้โอเค ลงมานี่ ลงไปเข้าฮอต ลงมานี่ ลงไปเข้าฮอตเช่นกัน เข้ากินไม่ได้ ไปทรงนี้ เอาละครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่รอสักครู่ รอคู่แข่งแป๊บหนึ่ง คู่แข่งเดินยี่สิบสอง สิบแปด เราเข้าเลยครับผมเราเข้าฮอตแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อุ้ยเกือบไป ปล่อยต่อปล่อยต่อนะครับตัวนี้ ต่อขยายตัวออกมา เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เอาละครับอุดไว้งานนี้ อุดไว้ก็สิบหก สิบเก้าเลย อ้าวเขากินไปทางนี้นี่หว่าตายแล้วกว่างานนี้ เขากินไปทางนี้เราทำไงดี เราจับนี่ทางนั้นโอ้ ถอยยาว ถอยยาวมาทางนี้ ให้กินนี่เลยนะครับให้กินนี่เลย กินสามต่อสองต่อไปเลย นั่นแหละครับเราล็อกเกมเลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ที่เดินจนจบในชุดนี้